อ้า เอออันนี้
กู
หนีหรือ
หนี
ชีวิตละ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไหนจะเป็นหนีพอเวลา
โอเค
ไม่เขียน
มันอ่ะ
ไม่เขียนว่าหนี
อย่าไกลกันอย่าไกลกันเพื่อน
เออ
ปิดไฟฉายก็เปิดไฟฉายเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
อาจจะเกี่ยวมั้ง
ไม่เกี่ยวแล้วไม่มีแบต
บ่หมายถึงผีจะเห็นเขาหรือเปล่าเฮาปิดไฟอ่ะ
อ่ะไปนะตามกูทุกคนเลยวะเนี่ยไม่ใช่จะนำกูเลยเหรอเอ้ย
<laughs>
<laughs> โคตร โคตรเป็นเพื่อนที่
กูปิดไฟปิดไฟ
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวอ้าวสอบ
ไปดิ
ประตูเปิดทำไงต่อ
เดินดิเดินเดินอ่ะเดิน เดินนั่นละนั่นละเออนั่นละ
อ้าว ลองตานี้ทดสอบแล้วบ่ต้องปิดไฟเว้ย
ไป
บ่ต้องเปิดไฟสักคนเว้ยแล้วก็หมอบเอา
เฮียมึงจะเห็นผีได้ไงอ่ะมันมืดนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไฟกระพริบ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 
กลัว
ไฟกระพริบ
กูวิ่งเลยไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
ประตูล็อกหากุญแจ
หากุญแจหากุญแจหากุญแจ
หากุญแจ
เราต้องหากุญแจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอค้อน
เออ
อย่าบอกนะว่าสู้ผีได้เหรอ
สุดได้ก็ดีดิ
ไม่
เอ้ย
ต้องสุด
น่าใช่
สู้
ได้เป็น
นะ เบสกลับ มาตรงนี้
เฮ้ย ได้ทุบอันนี้แล้วออกเลย
เอาไว้ทุบหน้าผีเลยปะ
ไม่ อะไร ใครเปิดมึงเปิดเล่นจัง
กูเปิด
นี่ทางไม่ทางไม่คนไหนเลย
เออ เหี้ย
ปิดไฟแล้วกัน
เหี้ย
โอ้โห
กูปิดไฟแล้วกันนะ
กูปิดก่อนเลยบ่รู้กูร้อน
เหี้ยห้องอะไรเนี่ย
ไอ้ ห้องตันเหรอ
เหี้ยตันสูต
บ่ได้ตัน กูปิดไปก่อน
รผีได้แน่
กูกันไว้ก่อนโอเค เปิด
ไอ้เหี้ยมึงกูอยู่คนเดียวแล้วนี่ชิบหาย
โอ้โหบันได
เหี้ย
บันได
ตัวติดกันปะเนี่ยตัวตำกันไหมตำชนกันไหม
เปิดเองกูเปิด
ไปดิไปนำ
ไปดิ ไปดิ
นำนำดิ
ไปเท่ ไป
หนึ่งสองสามไปแล้ว
ไป
ไป ไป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 เออนั่นละนั่นละเออตามอยู่ตามอยู่ไปไปไป
ไปเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยบันไดไอ้สัตว์
ตามอยู่กูปิดประตูละ บายบายเพื่อนบายบายละกูปิดประตูละ
กูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
<laughs> หยอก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 ไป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 
เหี้ย
มา
ไปไปไป
เหี้ยไกลกันนะ
รู้ว่า
เดินพร้อมๆกันไปด้วยกัน มานี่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 
เอาไป ด้านนี้ก่อนแล้วกันด้านนี้เหมือนจะเป็นทางตัน
เปิดประตูได้ซะด้วย
ทางตันจริงด้วยแล้วอ่ะแล้วข้างทำอะไรได้
เฮ้ย
อย่ากดดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
ไฟกระพริบไอสัตว์กูวิ่งแล้ว
ไปแล้ว
ไฟกระพริบกูวิ่งแล้ว
<laughs> กูวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่
วิ่ง กูวิ่งก่อนเลย ไปกับพี่ปะ เท่เลยเท่หาย
กูอยู่ตรงกระดิ่งกูอยู่ตรงกระดิ่ง
เหี้ยละเฮ้ย ไม่นะกลับไปกลับไปกลับไป
เท่ เท่กลับมามองกันนี่
กระดิ่งต้องเอาไปทำได้หรือเปล่าวะ
เออเก็บมาเก็บมาถ้าเกิด
อย่าเพิ่งตีดีกว่าอย่าเพิ่งตีดีกว่า
ไม่
ถ้าเกิดไม่เก็บ
เก็บเฉยๆก็ได้
อ๋อเก็บแล้ว
ไม่กี่อะไรวะ
เก็บกูเก็บแล้ว
ไม่ใช่กระดิ่งระฆังสิกระดิ่งบ้าน
ว่าไปทางนู้นไปทางนู้นทางนู้นอะ
กระดิ่ง
ตรง
โอเคโอเค
มา
ถ้าเราปิดไฟมันมาเราจะไม่รู้นะ
แล้วจะปิดทำไมเปิดดิ
เออ
เปิดคนหนึ่งแล้วกัน
ไม่มีใครปิดนะ ไม่ถึงมึงอะปิด
อ๋อ เอาจริงจริงจังปะเนี่ยไฟฉายแบบบ่แชร์กันเหรอ
ใช่ไม่แชร์เปิดใครเปิดมัน
อ่ะถ้า
ล็อกวะอุ้ยตกใจหมดเลย บัก บักมันทำหายใจมึงไงตกใจ
กูอยู่กับใครเนี่ย
เปิดเครื่องอ๋อเขาต้องปั่นไฟไว้แสดงว่าผีโกรธได้
เฮียเสียง อ้า
เสียงอะไรแตบๆไม่รู้กูเปิดเครื่องนี่ก่อน
กระดิ่งทำอะไรได้
ไม่รู้
เฮ้ยเฮีย
อะไรอะไร
อ้า
อ่ะกูก็เคาะน้ำอ่ะ
ตีทำไม เมื่อกี้กูตีกระดิ่งกูเลยร้อง
อ๋ออ๋อกระดิ่งคือกับดักเหรอ
ไม่รู้
เปิดก๊อกน้ำนะครับเปิดก๊อกน้ำนะครับ
ใครร้อง เมื่อกี้
ว่ายนะเฮ้ยอันนี้ยังไง เก็บดิ
อะไรรูปเหรอรูปภาพเหรอ
เออมันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย รูปของท่อน้ำเหรอ หรือว่าอะไรวะ กล้อง
อ่า รูปเหมือนอย่าง
อีกา
อย่า
อย่างอะไร
อย่าไปเตะ
อย่าไม่เต้
เหมือนอย่างเหมือนอย่างว่าเหรอ
อย่าไปเตะ อย่าไปเตะกูนะไซ
ไม่รู้กูดูไม่ออก
เฮ้ยออกออกออก
อ่ะ
ตอนนี้เปิดทุกอย่างอ่ะเอา
ชิบ
ออกออก
อะไรแล้ว
หายแล้ว
อะไร
อ่ากระดิ่งนี่คือกับดักหรือเปล่าวะเวลาเขาเหยียบแล้วมันมีเสียงเหรอ
ไม่รู้
กูว่า
อันนี้ ล็อกคือกัน เขาต้องมีอ่ะแสดงว่า
น่าจะเอากระดิ่งไปติดนะ
อ้าว
กูว่าน่ะ น่าใช่
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร ไอ้เหี้ยพอลูกกูถือความไปก่อนเลยไอ้เหี้ย
กูมีระฆัง
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีแต่ตัวเปล่าๆ
ประตูยาวๆเลยว่ะ ตัวยาวเลย
เอ้ยกระพริบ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 
กระพริบกระพริบกูวิ่งดิ
ไม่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  ไม่ใช่ไม่กระพริบ
เอาแล้ว
เมื่อกี้แค่ไฟมันจะตก อย่าอยู่ใกล้กันไว้อย่าหนีกัน
เออ
เออถ้าหลงนี่ชิบหายบอกไว้ให้
ไอ้นั่นก็โลกโลก <laughs> อ้าวทำไมกูมาอยู่หน้านี่
สวยใส่
นี่กูเปิดสวิตช์อยู่
อยู่กับ มึงเนี่ยกูอยู่กับพวกมึงเนี่ย
เออมันนะ แล้วกดออกยังไงเนี่ย
กูเปิดสวิตช์เต็มแล้ว แล้วไงต่อ
เพื่อเต็มเลย
อ๋อ puzzle ให้ไปอยู่ตรงสีแดงตรงกลางมั้ง
กูเฮ็ดแล้วแต่กูบ่เห็นได้หยังเลย
มากูเห็ดทำเอง
เดี๋ยววิทย์
ได้ละ
อ่าโอเคได้ละ
อะไรก็ได้สัสโอเคกูบ่ยุ่งแล้วกัน
แก้ง่ายๆนะ เราต้องทำอะไรต่อ
เอาประตูมันนี่เปิดไปแล้ววะเดี๋ยวเฮ้ย
มานี่ มานี่มานี่มีของ อะไร เสียง
ไอ้สัตว์ประตูบังคันอีกไอ้แอหาย
อ่ะ
ทำมากูจูกันนะ
ดู ดูคนนั้นดิ ดูคนนั้นดิดูผู้ชม ดูเขาคนนั้น
บ่มี
เฮ้ยรูปมานี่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 
บ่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 มีกะหิแล้ว <laughs> กับพริบไอ้ รู้ยัง
รูป puzzle
ฝาท่อระบายน้ำ
เออ ยังพูดกันประตูเหรอไม่ใช่ประตูเครื่องเจเนเรเตอร์หรือเปล่า
ฝา ฝาท่อ ไม่รู้กูรู้สึกว่าเป็นเองว่ะมึงเห็น อะไรวะวางให้ดิ
มองทุกคนเลยกูต้องมาดูให้เนี่ยว่าใครจะเข้ามาเนี่ย
ช่องแคบมะละกา
มันกดดูได้ปะโอ้ได้อู้ไม่อยากดูเลย
ก็ต้องยังไงวะนี่ไง
มา
อ๋อเหมือนเป็นซอกอะไรสักอย่าง
นี่เพื่อน มึงอย่างงี้
ว่า
โอ้ my god
ทำไมไฟกูมัน แปลกๆวะเมื่อกี้ เบ็ดเหรอ
อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรมีประตู
แบบละ
ปิดประตูดิ
มันต้องกดปุ่มหรือเปล่าต้องกดปุ่มด้วยหรือเปล่า
<laughs> จะยืนไว้ทำไม กดปุ่มอะไร
ไม่รู้มันมีปุ่ม
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ย ได้มันก็มาตรงนี้
ไม่ได้ ต้องเอาระฆังไปใส่หรือเปล่ามา
หรือว่าจะเป็นอย่างงี้
นี่มัน
เขาเรียกว่าอะไร ฮะต้องเปิดเก้าเครื่องก่อนค่อยมากดหรือเปล่า
คงใช่อ่ะปะ
เออน่าจะแม่นลองไป
เพราะกูไม่ได้เล่นหมวดฝึกสอนเกมเหี้ยนี่พวกมึง
มันไม่ได้บอกเฮียอะไรเลยโหมดฝึกซ้อนอะ
พวกกูก็ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เล่นด้วย
ปุ๊บเดี๋ยววะ เพื่อมันระเบิดไหมแล้วกูตายพอดีไม่ต้องมาเล่น
อยู่ไหนกันอ่ะ อ๋อ
ขามึงเนี่ย
เพิ่มเสียง
เรายังไม่
เขาให้ไปของไหนเนี่ย
โอ้ เสียงแม่งเหี้ยมากกูเพิ่มเสียงเหี้ยมาก
เบียดทุบได้ปะ ทุบ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
มานี่มานี่
อ่ะตรงนี้ไปยังตรงนี้ไปยัง
ทางนี้ ไปแล้วไปแล้วตรงเปิดประตูไปหมด
โอเคในกันก็ let's go อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
มานี่
เขาเอิ้นหยังวะเนี่ย
อะไร
อันนี้เขาเอิ้นหยังวะ
รูปภาพเหรอ
อันนี้อะไรเนี่ย
ดิน
อันนี้อะไรวะ
ล็อกเกอร์
ไม่ใช่
อะไรกูไม่เห็นพวกมึงจุ่มกันอะ
ไม่ใช่หรอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไร
ไม่กูไม่มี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 
อะไร
ไม่อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกไม่มีอย่าโลก
อะไรไม่รู้กูวิ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนบอกว่าอย่าโลกมันเข้ามากับกูเลย
โอเคไฟบ่พริบไฟบ่พริบ
ใช่ไม่กระพริบเมื่อกี้อะ
โอ้เสียงน่ะเกิด
กึกเหรอ
เออ
กึกนั่นคือเสียงมันเดินนะกึกอะ
เสาเสา เสา
ที่ตอน
อ๋อ
ตาย อะไร
อาเบสเสียงเมื่อกี้เสียงวาดรูปภาพเพื่อนเสียงวางรูปภาพ
ใช่เหรอ
เออดังคือ
ในกูลองดิ
มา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 
ไม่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 
มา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 
โอเคไปดิ พี่
อ่า
ตามอยู่ตามอยู่เจ้าของคลิป
มึงไป
มันถูกหลอกเปิดมาเลย
ล็อก ตรงนี้ไปไหนอะเพื่อน
เข้าไปตรงไหนมาเหรอ
โอเค
อันนี้
ทำไมทำไมไฟฉายมันชอบตก
มานี่ดิไปไหน
เสียงอะไร
เฮ้
หนีเราเหรอโย
อ
อ้าชิ ตายกูแตก
เบสเบสมานี่เบสเบสเบสอย่าวิ่งเบสมานี่
ไม่รู้กูไปเลย
เบสช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนได้
เอาตรงนี้ ผีแม่งไม่น่ากลัวหรอกขาดแม่งน่ากลัวกว่าผี
โอเคโอเค
เร็ว
อีกไอ้เหี้ย
ช่วยดิ
ต้องใช้
โอ้ ตัวบ้าอะไรเนี่ยอะไรคานมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ เบสทำไมมึงตายวะ
กูไม่รู้
กูโดนจาดเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูอ้าว
<laughs>
นะโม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 
ไข่นะ
ตายคู่
นะโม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 
อุ้ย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 เมื่อกี้มันวิ่งผ่านหน้ามึงไปอ่ะ
อ้า อ้า